สนับสนุนโดยใส่ใจตัวเองด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดแคปซูลตรากายาออย ดูแลสุขภาพช่องปากวัย สี่สิบ ด้วยฟลูโอคาริล สี่สิบ plus ตานี้ต้องชนะอายไลเนอร์มิสทีน มั่นใจผมมั่นใจถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบี
สวัสดีค่ะได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนในคู่กัดสะบัดข่าว
สวัสดีครับ คู่กัดสะบัดข่าวมาเจอกันแบบนี้นะครับกับพวกเราทั้งสามคนผมชนะคุณชิสาและคุณจูด้ง
ใช่ค่ะ
ใช่ครับแหมวันนี้พี่ๆอุ้ยตื่นเต้นมากๆเลยครับ
ทำไมอ่ะ
วันนี้จะได้เตะแล้วฮะ
อ๋อเตะบอล
เปล่าเตะเมียเฮ้ย
คุณจะไปเตะทำไม
เอาอย่างนี้ไม่ใช่เตะเมียครับวันนี้มีบอลครับ
ใช่พวกเราก็เลยได้ใส่เสื้อยืดวาระแห่งชาติไทยเชียร์ไทยให้กึกก้องมาโชว์กันเลย
ย้ำตรงนี้นะครับว่าไม่ควรพลาดนะครับทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองของเรานะครับในช่วงเย็นหัวค่ำของวันนี้
ถูกต้อง
ติดตามการถ่ายทอดสดได้นะครับกับการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกครับเกมแรกนะครับจะลงสนาม
แท็กซี่หัว
กลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้
คู่กัดสะบัดข่าว
อยากผิวดูใสแต่ไม่อยากเหนอะนี่ก็แห้งไป ต้องซิตรากับซิสผิวดูใสชุ่มชื้นนานซิตราสูตรใหม่ โลชั่นบางเบาพร้อมไฮโดรคอลลาเจนซุปเปอร์ซีและช่วยกันแดดผิวดูใสฉ่ำใน ห้า วันสูตรใหม่ซิตราน้ำหอม ลองเลย
ก้อยมั่นใจ essence ออร์แกนิกจาก Baby m i ที่มี argan oil และ honeysuckle ผ่านการรับรองโดยสถาบันระดับโลก อ่อนโยนกับผิวบอบบางของลูก Baby My Ultra Mild Biorganic อันดับหนึ่งที่ก้อยเลือก
เลแมส Extra Crunch กลิ่นปูผัดผงกะหรี่ ความมันครั้งใหม่ กรอบแน่นกับแผ่นหยักใหม่สะใจทุกครั้งที่ เลแมส Extra Crunch ธรรมดาโลกไม่มัน
ไมบาซิน โอ ที ซี มินยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ มีตัวยา สองสี่ ไดคลอโรเบนซินแอลกอฮอล์และเอมิลเมทาครีซอลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ที่สุดของผม Nescafe Gold Crema
กาแฟผงละเอียดสีทองคุณภาพผสานอาราบิกา สู่ชั้นเครมาเนียนละเอียด หอม นุ่มละมุน
Nescafe Gold Crema เท่าหนึ่ง
วันนี้วันเกิดน้ำแรงนี่เราทำอาหารกับไรน้ำแรงกันไหมดี เรายังขาดอะไรอีกไหมนะ อ๋อ นี่ไง เบียร์บริโภ เสริมไอโอดีนปลาปรุงทิพย์
เมื่อก่อนนะจะย้อมผมต้องไปทำที่ร้านเสียเวลามาก ดีนะที่น้องแพนแนะนำโอเคเฮอร์เบิลเนี่ย
ค่ะทำเองที่บ้านก็ได้แค่สระ
กลิ่นก็ไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิท ดูเป็นธรรมชาติ
มีหลายเฉดสีด้วยนะคะ
โอเคเลย
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
เลอะหนัก ฝนตกทุกวันต้องตากผ้าในร่ม เลยทำให้เกิดกลิ่น หมดห่วงเรื่องกลิ่นอับด้วย Riz Excel Active Fresh ช่วยขจัดคราบหนัก ช่วยสยบกลิ่นอับแม้ตากผ้าในร่ม เวียมั่นใจ ใหม่ Riz Excel Active Fresh
แม่กลับมาแล้ว
ความอร่อยที่อดใจไม่ไหว Smart Heart Pouch คัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพ ครบถ้วนคุณค่าสารอาหาร Smart Heart Pouch
วาระแห่งชาติไทยกับการดวลศึกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในทวีปเอเชีย ร่วมเชียร์ช้างศึกฝ่าสมรภูมิเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม กับศึกแห่งความหวังของคนไทยทั้งประเทศ วันพุธที่ แปด มิถุนายน ทีมชาติไทยท้าชนทีมชาติมาลดีฟ ranking อันดับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นต้นไป ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ยิงสดมันติดขอบสนาม สนับสนุนโดย
ฝ้าแดดลึกจุดดำ ผิวหมองคล้ำใต้ตา
ครั้งแรกกานิเย่แอมพูเซรั่มวิตามินซีผสานไนอาซินาไมด์เข้มข้นสูง สามเปอร์เซ็นต์ช่วยลดเลือนฝ้าแดดลึก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ช่วยลดเลือนจุดดำผิวหมองคล้ำใต้ตา สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ใน หก วัน
แบบโดสแค่ สามสิบเก้า บาท
กานิเย่ธรรมชาติในแบบคุณ
ลองเลยทุกวัน หกสิ่งน่ารู้ กับ Nestle Boost อาหารสูตรครบถ้วนมีโปรตีนแคลเซียมใยอาหาร
วิตามิน อี บี สิบสอง ไขมันมูฟ่า
ลองเลย Nestle Boost Optimum ทุกวัน อาหารสูตรครบถ้วนช่วยให้แข็งแรง
ไมบาซินโอทีซีมินยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ มีตัวยา สองสี่ไดคลอโรเบนซินแอลกอฮอล์และเอมิลเมทาคริซอลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ไม่ว่าจะชอบชีวิตแบบไหน ประกัน เอฟ ดับเบิลยู ดี ดูแลให้ Celebrate Living
ใหม่ Colgate Optic White โอ ทู มีอนู Active Oxygen Bubble ช่วยให้ฟันดูขาวยังอ่อนโยนใน สาม วัน
สนับสนุนโดยกาแฟผสมสมุนไพรและวิตามิน สิบเก้า ชนิดตราคอดี้พลัส ไม่ว่าจะชอบชีวิตแบบไหนประกัน เอฟ ดับเบิลยู ดี ดูแลให้
ยังส่งข้อความมากันได้นะครับ ร่วมลุ้นแล้วก็ให้กำลังใจทีมฟุตบอลทีมชาติไทยในวันนี้จะเจอมาลดีฟผมย้ำเรื่องเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีจะเริ่มคิกออฟในเวลา สิบเก้านาฬิกาทีมชาติไทยชุดใหญ่นะ
ใช่เลย
สดนะครับ
ส่งไลน์มาช่วยกันด้วย
เรื่องนี้กันหน่อยครับทั้งสองคนครับเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับผู้ปกครองจริงๆจังหวะที่แบบว่าเชื่อใจเพียงแค่แวบเดียวเท่านั้นนะเรื่องของเรื่องวินมอเตอร์ไซค์คนนี้ครับ